ไขความรวย โยเกิร์ต ณัฐฐชา ไม่ต้องเกาะสามี อยู่วังริมทะเลสาบสามีดูแลสบายทั้งชาติ ไขความรวย โยเกิร์ต ณัฐฐชา รวย สิบ ล้านตกถังข้าวสารแต่ง พีเค เหมือนเกิดใหม่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ต้องบอกว่าหล่อและรวยมากจริงๆ สำหรับพิธีกรชื่อดังดีเจพีเค ปิยวัฒน์เข็มเพชรที่ถือเป็นอีกหนึ่งคนดังที่มีชีวิต luxury สุดๆ ซึ่งเป็นนอทั้งเป็นพิธีกรนักร้องดีเจชาวไทย เคยศึกษาที่สหรัฐอเมริกานาน สิบเจ็ด ปีและศึกษาระดับอุดมศึกษาจากมหาวิทยาลัยฮอฟสเตอร์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ต้องบอกว่าหล่อและรวยมากจริงๆ สำหรับพิธีกรชื่อดังดีเจพีเค ปิยวัฒน์เข็มเพชรที่ถือเป็นอีกหนึ่งคนดังที่มีชีวิต luxury สุด ซึ่งเป็นนอทั้งเป็นพิธีกรนักร้องดีเจชาวไทย หลังเจ้าตัวออกมาโพสต์ภาพคู่กับซุปเปอร์คาร์สุดหรูคันสวยสีขาวกับแลมโบกินีรถหรูในฝันของใครหลายคน โดยเป็นรุ่น Gallardo แอล พี ห้าเจ็ดศูนย์ถึงสี่ Super Leggera ซึ่งเป็นรุ่นเก่าที่เลิกขายไปแล้ว ราคาเปิดตัวเริ่มต้นประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาท แถมเจ้าตัวยังบอกอีกว่าคันนี้ซื้อเงินสดนะจะดีเจพีเคยังโพสต์แคปชั่นไว้ด้วยว่ารักคันนี้นะพูดจริงจ่ายสดหมด งานนี้ก็มีเพื่อนๆดาราคนดังในวงการและแฟนๆเข้าไปคอมเมนต์เพียบเรียกว่าเท่ทั้งคันทั้งรถจริงๆ และต้องบอกเลยค่ะว่าด้านภรรยาสาวคนสวยก็ไม่ได้น้อยหน้าเรื่องความรวยเลยแม้แต่น้อย โยเกิร์ตถอยรถหรูคันใหม่ จากน้ำพักน้ำแรงราคาเบาๆเหยียบ สิบ ล้านด้านพีเคขายรถคันเก่าซื้อคันใหม่ เผยฝ่ายชายไม่ได้เปย์ให้ส่วนเรื่องแต่ง ยังไม่ตกลงพีเคเลย ไม่ขอรักแล้วต้องรอ โพสต์ภาพสวีทลันลาที่หัวหินจนน้ำทะเลจืดไปเลยงานนี้สาวโยเกิร์ต ณัฐฐชาบุญประชม ก็เผยว่าไปแค่คืนเดียวนานๆ จะได้สวีทกับหวานใจพีเคปิยวัฒน์เข็มเพชร ก่อนเผยถึงประเด็นถอยรถหรูซึ่งหนุ่มพีเคเป็นคนเลือกให้ ก็เผอิญเพื่อนชวนค่ะก่อนที่จะแยกย้ายไปเที่ยวสงกรานต์ไปแค่คืนเดียวเองนะเพราะมีวันว่างแค่วันเดียว ก็ไปกับแก๊งเพื่อนค่ะแล้วก็เอาหมาไปด้วยพาหมาไปเที่ยวทะเลค่ะก็ไม่เชิงมีโอกาสสวีทกันสองคนเวลาเรา ไปเราก็จะไปเป็นแก๊งเพื่อนเป็นกลุ่มเพื่อนนานๆทีที่จะได้ไปดินเนอร์เดทที่ไปกันสองคน ส่วนใหญ่เวลาไปไหนก็จะมีเพื่อนห้อยไปด้วยทั้งเพื่อนเขาเพื่อนเราค่ะเหมือนเพื่อนเราอยู่ด้วยกันจนกลายเป็นแก๊งเดียวกันไปแล้ว เมื่อก่อนอาจจะเคยแยกว่าเพื่อนเราเพื่อนเขา ตอนนี้มันกลายเป็นผสมกันเป็นแก๊งเดียวไปแล้วก็แฮปปี้ดีค่ะ จริงๆโยเปลี่ยนรถตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วแต่ว่าไม่ได้ลงรูปอะไรเยอะก็ถึงเวลาค่ะ เพราะว่ารถคันเก่ามันก็หลายปีแล้ว พอจะเปลี่ยนคันใหม่ ก็ปรึกษาคนใกล้ตัวเราคนที่รู้เรื่องรถดีที่สุดคือพี่พีเคเนี่ยแหละเอาจริงๆนะเขาเลือกเยอะยิ่งกว่าเราอีก เสมือนเป็นรถตัวเองเราก็พยายามบอกเขาว่าพี่พีเคเลือก ให้โยโย่เป็นคนขับอะไรแบบนี้ ยิ้ม คือเมื่อก่อน เราก็ไม่รู้สึกนะว่า เราชอบรถแต่พอได้คันนี้มาเป็นรถที่ขับดีขับสนุก เราก็รู้สึกว่าเราชอบขับรถอย่างล่าสุด ที่ไปหัวหิน เราก็ขับไปขับกลับเองราคาก็ประมาณหนึ่งค่ะ เพราะว่ารถมันเครื่องแรงคือพี่พีเคเลือกมันต้องไม่ธรรมดาเขาเลือกรถที่ขับเคลื่อนดีเครื่องแรง ที่สำคัญเขาภูมิใจนำเสนอกับรถคันนี้มากคือเขาขับรถที่ดีมาแล้ว เขาก็อยากให้เราขับรถดีๆที่มันปลอดภัยบ้างเขาก็เลยเลือกคันนี้ให้เราเราจ่ายเองเรียกว่ารวยทั้งสามีทั้งภรรยาเหมาะสมกันสุดๆ ค่ะ